สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะเห็นอยู่แล้วนะครับว่าหัวข้อของมันเนี่ยก็คือ 10 มอเตอร์ไซค์ที่ทำให้เด็กปั๊มงงนั่นเองนะครับผมขอถามคุณผู้ชมบ้างดีกว่านะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยงงกันไหมครับครับ แบบว่าเปิดฝาถังน้ำมันต้องเปิดตรงไหนล่ะเนี่ยประมาณนี้นะครับซึ่งรุ่นที่ผมจะรวบรวมมาพูดกันในคลิปนี้ก็คือรุ่นที่ไม่ได้เปิดฝาถังน้ำมันกันที่ใต้เบาะนั่นเองนะครับ และอาจจะมีคำถามนะครับว่ารู้ได้ไงว่าเด็กปั๊มงงนะครับอันนี้ผมก็ต้องบอกเลยว่าจริงๆผมก็เคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อนนะครับครับถ้าจะเรียกให้เพราะๆก็พนักงานบริการน้ำมันหน้าร้านดีกว่านะครับจะดูไพเราะกว่าและความคิดเห็นส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ถามเพื่อนเด็กปั๊มของผมนะครับว่าเจอรุ่นไหนแล้วงงสุดนั่นเองนะและถ้าท่านผู้ชมท่านใดเคยเป็นเด็กปั๊มมาก่อนนะครับก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับว่ารุ่นไหนที่งงสุดนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับครับ อันดับที่ 10 นะครับชื่อของมันก็คือ Yamaha Aerox 155cc นั่นเองนะครับแม้ว่า Aerox เนี่ยอาจจะเป็นรถรุ่นใหม่นะครับและหลายๆท่านก็รู้อยู่แล้วนะว่าฝาถังน้ำมันของมันเนี่ยเปิดตรงด้านหน้านะครับตรงระหว่างขาของเรานั่นเองแต่ว่าก็มีอีกหลายคนที่ไม่รู้นะครับเพราะว่า Aerox เนี่ยก็มีรูปทรงสปอร์ตนะครับอาจจะไม่ได้ดูเป็นสกูตเตอร์พรีเมียมที่มักจะชอบเปิดฝาถังน้ำมันตรงหว่างขานะก็มีหลายคนนะครับที่เข้าใจผิดว่าฝาถังน้ำมันรุ่นนี้อยู่ใต้เบาะอีกด้วยซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็เจอมากับตัวนะครับตอนนี้ผมก็มี Aerox ไว้ในครอบครองอยู่1คันซึ่งเวลาผมไปเติมน้ำมันในช่วงแรกๆนะครับในช่วงนั้นเนี่ยพนักงานบริการน้ำมันก็เคยถามผมเหมือนกันนะว่าไม่เปิดฝาถังเหรอครับซึ่งตัวผมเองก็ต้องตอบกลับไปนะครับว่าฝาถังมันอยู่ตรงหว่างขานะก็ชี้ไปนะครับแต่สำหรับบางท่านที่เป็นห่วงความปลอดภัยของสากลนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผมลงจากรถทุกครั้งตอนเติมน้ำมันนะครับเพราะว่าผมนี่ก็เกรงใจเขานะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวหัวใจน้ำมันจะกระแทกไข่ผมนะ อันดับที่ 9 นะครับก็คือ Yamaha Freego 125 นั่นเองนะครับหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ automatic ที่เรียกได้ว่ามี U-box ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับและก็ตัวรถของมันเนี่ยเล็กนิดเดียวนะครับแต่จัดออปชั่นมาให้แบบจัดเต็มเลยแต่ก็น่าแปลกนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นคนขับขี่สักเท่าไหร่นะเรียกได้ว่านานๆทีจะเจอสักคันเลยดีกว่านะครับและด้วยตัวรูปทรงที่มันดูเหมือนรถ automatic ทั่วไปนะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงเข้าใจว่าถังน้ำมันต้องอยู่ใต้เบาะแน่นอนนะครับแต่ไม่ใช่นะครับรุ่นนี้มีถังน้ำมันอยู่ด้านหน้าซึ่งขัดกับหน้าตาและตัวรถเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายกับ Yamaha GT 125 นะครับหลายๆคนอาจจะจำสลับกันเลยด้วยซ้ำนะครับเวลาเห็นซึ่งผมคิดว่าพนักงานบริการน้ำมันเองก็อาจจะจำสับสนกันได้นะครับและความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้โดนทักเรื่องถังน้ำมันหรอกนะแต่ส่วนใหญ่มักจะโดนทักว่าแบบเฮ้ยนี่พี่รุ่นอะไรเหรอครับไม่เคยเห็นเลยครับอะไรแบบนี้นะก็อย่างที่บอกนะครับว่ารุ่นนี้อาจจะเป็นของแปลกสำหรับสายตาใครบางคนนะครับเพราะว่านานๆทีจะมีบนท้องถนนสักคันนะเนาะ อันดับที่ 8 นะครับ ชื่อของมันก็คือ Yamaha Cubic นั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับความแปลกของถังน้ำมันเนี่ยก็ไม่ได้แปลกเวอร์นะครับ เพราะว่าในยุคที่ Cubic ออกมามีหลาย ๆ รุ่นที่วางถังน้ำมันไว้อยู่ด้านหน้าแล้วนะ ซึ่งลักษณะฝาเปิดถังน้ำมันนะครับจะวางแบบเดียวกับ Zoomer X นะครับซึ่งก็วางตรงช่วงที่วางเท้านั่นแหละนะครับระหว่างที่วางเท้าทั้งสองข้างนะเป็นเนินนูนๆขึ้นมาเล็กๆนะครับแล้วก็สามารถเปิดฝาถังน้ำมันได้ตรงนั้น และต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับพนักงานบริการน้ำมันอย่างเราๆนะครับบอกคำเดียวเลยว่าปวดหลังโคตรๆเพราะว่าพนักงานบริการน้ำมันเนี่ยเขาต้องก้มลงไปนะครับคือก้มเยอะมากอะแทบจะแบบติดพื้นอยู่แล้วนะเพื่อเอาหัวจ่ายเสียบลงไปแล้วก็กดและระยะเวลานะครับสำหรับคนที่เติมเต็มถังเนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยนะครับและนี่ยังไม่นับกรณีที่ไม่ลงจากรถนะครับแบบว่าขวางหัวจ่ายอยู่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเอาตีนเหยียบหัวจ่ายเล่นได้ก็คงจะเหยียบไปแล้วเนาะและส่วนความแปลกของ Cubic ที่เด็กปั๊มต้องทักนะครับจริงๆอาจจะไม่ใช่เรื่องของถังน้ำมันก็เป็นได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของตัวรถที่ในสมัยที่เพิ่งออกมาเนี่ยคือหน้าตามันแปลกใช้ได้นะผมว่าต้องมีคนที่เพิ่งออกศูนย์ไปแล้วแบบเข้าปั๊มแล้วจะเติมน้ำมันถังแรกเนี่ยต้องโดนเด็กปั๊มทักบ้างนะครับว่าแบบพี่นี่มันรุ่นอะไรครับผมคิดว่าต้องมีคนที่โดนแบบนี้หลายคนอยู่นะครับ อันดับที่ 7 นะครับก็ยังอยู่กับค่าย Yamaha นะครับและนี่คือ Yamaha Filano นั่นเองนะครับไม่ใช่ Grand Filano ตัวปัจจุบันนะครับแต่เป็น Filano ตัวแรกๆเลยนะที่มีการต่อยอดมาจาก Yamaha Fiore นะครับและโฉมนี้เองนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโฉมพลิกประวัติศาสตร์ของ Yamaha เหมือนกันนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมีหน้าตาที่คล้ายกับค่าย Vespa นะครับแล้วก็เป็นรถทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ Vespa อีกด้วยนะครับเนื่องจากในช่วงนั้นเนี่ย Vespa ราคาค่อนข้างสูงทั้งเรื่องของราคาตัวรถและอะไหล่จึงทำให้สายประหยัดหลายๆคนนะครับหันมาเล่นรุ่นนี้กันเยอะเลยทีเดียวนะครับและในช่วงเวลาที่ตัวรถออกสู่ตลาดแรกๆนะครับต้องบอกเลยว่าเด็กปั๊มหลายๆคนเนี่ยถึงกับงงตาแตกไปเลยนะครับว่าเฮ้ยเติมน้ำมันยังไงวะเนี่ยรุ่นนี้นะครับแม้ว่าช่วงเวลาก่อนหน้านี้อาจจะมีหลายๆรุ่นที่เติมน้ำมันด้านหน้านะครับแต่ต้องบอกไว้เลยว่าสำหรับรถทรงนี้นะครับรูปร่างคล้ายๆเวสป้าแบบนี้ยังไม่มีที่ไหนนะครับเติมน้ำมันด้านหน้าจริงๆในช่วงนั้นเนี่ยก็มี SYM นะครับที่ทำรถทรงนี้ออกมาแต่ก็เติมน้ำมันใต้เบาะอยู่ดีใช่ไหมก็มีรุ่นนี้แหละครับที่เติมน้ำมันด้านหน้าและเวลานั้นเองเนี่ยผมก็ยังเป็นเด็กปั๊มอยู่นะครับก็เคยจำรุ่นนี้ได้นะครับว่าตัวเองแบบไปบอกพี่ๆเลยนะว่าเฮ้ยแปลกมากเลยพี่เวสป้าเติมน้ำมันด้านหน้าเว้ยพี่แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้ถามนะครับว่ารุ่นอะไรนะจะมารู้ตอนหลังนี่เองนะครับว่ามันคือ Yamaha Filano โฉมแรกนะครับผมจึงถือว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในรุ่นที่สร้างความแปลกใจให้กับเด็กปั๊มนะครับโดยเฉพาะตัวผมเองในตอนนั้นนะ อันดับที่ 6 นะครับผมแอบเอ่ยชื่อไว้ในก่อนหน้านี้สักเล็กน้อยแล้วนะครับชื่อของมันก็คือ Yamaha Fiore นั่นเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นของแปลกในช่วงแรกๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นหนึ่งในรถที่ดูน่ารักน่ารักนะครับดูเล็กๆเหมาะกับแม่บ้านสายจ่ายตลาดเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ก็ไม่ได้รับความนิยมเท่าที่ควรนะครับทั้งที่ตัวรถของมันเนี่ยก็ออกแบบมาได้แบบน่ารักนะครับหลายๆคนมองว่าตัวรถมันเล็กไปนะครับอาจจะใช้งานไม่ค่อยสะดวกแล้วก็ไม่ตอบโจทย์นั่นเอง และความแปลกในการวางถังน้ำมันนะครับเรียกว่าเป็นต้นแบบของรถยุคนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะ automatic ของ Yamaha เกือบทุกรุ่นนะครับก็วางถังน้ำมันคล้ายๆแบบนี้หมดเลยนะแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยถือว่าเป็นของแปลกนะครับการเติมน้ำมันแบบนี้เนี่ยคือมันแปลกมากอะ่ะกดปุ่มแล้วฝาถังเด้งออกดังปึ้งอย่างเงี้ยคือมองไปก็งงอะว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันรถอะไรวะเนี่ยผมก็เคยเติมรุ่นนี้นะครับผมก็เลยงงนะครับว่าเฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าได้ยังไงนะครับคือมันแปลกมากในตอนนั้นจริงๆครับแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนรถธรรมดาทั่วไปนะครับถังน้ำมันข้างหน้าก็ไม่ได้แปลกอะไรใช่ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยบอกเลยนะครับว่าคนเป็นเด็กปั๊มอย่างผมเนี่ยงงมากนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ย้ายมาที่ค่าย Honda บ้างดีกว่านะครับ รุ่นนี้มีชื่อว่า Honda PCX 125 นะครับ สกูตเตอร์พรีเมียม 125cc ที่เปิดตัวมาพร้อมความพรีเมียมจริงๆนะครับ เครื่องเล็กและมีราคาที่สูง รูปทรงใหญ่ หน้าตาแปลกๆนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยคนทั่วไปเรียกว่าเรือหรือว่าเจ็ตสกีนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยฉายาเจ็ตสกีเนี่ยผมให้ Aerox 155 แล้วกันนะ ซึ่งรุ่นนี้เปิดฝาถังน้ำมันตรงหว่างขานั่นเองนะครับ ก็อาจจะเป็นรุ่นแรกๆในบ้านเรานะครับที่เปิดฝาถังน้ำมันแบบนี้นะครับ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับประมาณ 10 ปีที่แล้วเนี่ยใครเห็นก็ต้องงงแน่นอนนะครับกับการเปิดฝาถังน้ำมันตรงหว่างขา ซึ่งก็ถือว่าแปลกเป็นอย่างมากนะครับกับการไม่ลงจากรถแล้วก็รอให้เติมน้ำมันนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยผมเป็นเด็กปั๊มอยู่ผมก็นึกว่าอ้าวก็นึกว่าเขาเติมแล้วนะครับเห็นนั่งคร่อมรถอยู่เนาะก็อาจจะทำให้เกิดความงงงวยในช่วงเวลาหนึ่งนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเป็นต้นมาก็เริ่มมีถังน้ำมันแบบนี้เกิดขึ้นมากมายนะครับในหลายๆรุ่นเองปัจจุบันก็เติมน้ำมันแบบนี้กันหมดแล้วเนาะ อันดับที่ 4 ชื่อของมันก็คือ Honda Zoomer X นั่นเองนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่มีการเติมน้ำมันแบบตรงที่พักเท้านะครับ ซึ่งก็ปวดหลังมากๆอย่างที่ผมบอกนะครับ และผมคิดว่า Zoomer X เนี่ยเป็น automatic ตัวแรกๆเลยนะครับที่มีการวางถังน้ำมันแบบนี้แล้วก็เติมน้ำมันแบบนี้นะครับ เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยไม่เห็นรุ่นไหนทำเลยนะครับ ก็มีรุ่นนี้นะครับที่วางตรงแบบที่พักเท้าเลยนะครับ วางฝาถังแบบราบติดพื้นไปเลยนะครับ เวลาจะเปิดก็ต้องเปิดฝาแล้วก็เปิดฝาด้านในอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งตอนนั้นเจ้าของรถดูเท่มากนะครับ เพราะว่าแบบไม่ต้องลงจากรถก็เติมน้ำมันได้เว้ย แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าคนเติมก็ปวดหลังมากเช่นกันนะครับโอ้กว่าจะก้มลงไปได้นะครับ บางคนก็อย่างที่บอกนะครับชอบไม่ลงจากรถนะครับแล้วเวลาเติมเนี่ยมันก็เติมยากซะเหลือเกินนะครับ กว่าจะแบบน้ำมันจะหกใส่ขาชาวบ้านเขานะ ส่วนปัญหาที่ตามมาของ Honda Zoomer X ในการวางถังน้ำมันแบบนี้นะครับ ก็คือเรื่องของน้ำเข้าถังน้ำมันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเกือบแทบทุกคันเลยก็ว่าได้นะครับกับปัญหาน้ำเข้าถังน้ำมัน ซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาประจำรุ่นของ Zoomer X กันไปแล้วอะเนาะ อันดับที่ 3 นะครับ มาที่ค่ายไทยกันบ้างดีกว่านะครับ ชื่อของมันก็คือ Stallion Carino นะครับ automatic สายแบกจากค่าย Stallion ค่ายไทยของเรานั่นเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยพนักงานเติมน้ำมันหลาย ๆ ท่านอาจจะงงก็ได้นะครับ แต่คงไม่ได้งงเกี่ยวกับถังน้ำมันมากหรอกนะ อาจจะหันไปงงเกี่ยวกับเรื่องของตัวรถมากกว่านะครับว่าเฮ้ยนี่มันรุ่นอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมเห็นอะไรใน VTR เนี่ยเดี๋ยวผมจะย้อนกลับไปให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูกันดีๆนะ คือมอเตอร์ไซค์ที่เขาใช้แบบโฆษณาเนี่ยที่ Stallion เขาใช้โฆษณาเทียบกับรถของเขานะครับที่เติมน้ำมันอยู่สักครู่นี้นะ อ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูเนี่ยเป็นรถซูซูกินะครับโอ้โหถือว่าเล่นแรงใช้ได้นะครับยอดขายพี่ซูเขาก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วยังไปทับถมเขาแบบนี้อีกนะครับแต่สำหรับการออกแบบถังน้ำมันแบบนี้นะครับผมว่าเหมาะกับสาย Delivery ส่งของหรือว่าไปรษณีย์เอกชนนะครับซึ่งผมเคยทำงานไปรษณีย์เอกชนมาก่อนและการยกของขึ้นยกของลงเพื่อเติมน้ำมันใต้เบาะเนี่ยแม่งโคตรจะลำบากเลยนะครับถ้าเป็นรถที่เติมน้ำมันใต้เบาะนะครับคงยอมแค่ Honda Wave กับ Yamaha Finn เท่านั้นนะครับ Yamaha Finn หรือว่ารถที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับคือแบบวันหนึ่งเติมแค่รอบเดียวเต็มถังไปแล้วก็จบแล้วก็กลับบ้านอะไรแบบนี้ผมโอเคนะแต่รถที่กินน้ำมันเยอะๆหน่อยนะครับคือแบบว่าวันหนึ่งต้องเติม2รอบหรืออะไรแบบนี้เนี่ยผมคงไม่มีเวลามานั่งยกกล่องอ่ะคือยกขึ้นยกลงเนี่ยคงไม่ work นะครับผมก็เลยคิดว่าถังหน้าเนี่ยมันก็เหมาะนะครับสำหรับรถสไตล์นี้นะ อันดับที่2นะครับชื่อของมันก็คือ Honda Airblade นั่นเองนะครับเรียกว่าเป็นหนึ่งในมอเตอร์ไซค์ถังระหว่างไข่ในยุคแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับที่มีข่าวลือฉาวโฉ่ไปทั่วนะครับว่าถังน้ำมันระเบิดนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ได้เป็นความจริงแต่อย่างใดและเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการแซวกันอยู่แล้วก็บางคนเองก็ไม่ได้รู้ข้อมูลนะครับว่าแบบถังน้ำมันระเบิดจริงหรือเปล่านะครับซึ่งต้องยืนยันเลยนะครับว่ารุ่นนี้ไม่ได้ถังน้ำมันระเบิดนะครับเป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับผมและรูปร่างหน้าตาของตัวรถนะครับต้องบอกเลยว่ามันหล่อเหลาใช้ได้นะครับมีดีไซน์หน้าตาที่ดูสปอร์ตและก็ดูโฉบเฉี่ยวนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยเทียบกับคลิกแล้วผมยังรู้สึกว่ารุ่นนี้ดูดีกว่าคลิกด้วยซ้ำนะครับ ส่วนเรื่องของความงงนะครับหลายๆคนก็คงจะงงแน่นอนนะครับเพราะเวลานั้นเนี่ยถังน้ำมันสไตล์นี้นะครับมีน้อยมากๆนะครับแทบจะไม่เห็นเลยนะว่ามีใครที่มีถังน้ำมันแปลกๆแบบนี้นะครับพนักงานบริการน้ำมันเองก็คงจะงงอย่างแน่นอนนะครับว่าเอ้ยทำไมมันเติมแบบนี้วะและสำหรับคนที่เคยใช้รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตอนออกห้างออกศูนย์หรือว่าซื้อมือสองมายังไงก็ตามนะครับช่วยเล่าประสบการณ์ให้ฟังก็ได้นะครับว่ามีคนงงกับรถของคุณหรือเปล่านะเวลาที่ไปเติมน้ำมันก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะ แล้วก็มาถึงอันดับที่1นะครับคันนี้เนี่ยอาจจะเป็นรถที่แปลกตาแปลกใจสำหรับคนหลายๆคนนะครับซึ่งตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นชื่อของมันก็คือ Kawasaki ZX 130 นั่นเองนะครับถังน้ำมันของรุ่นนี้นะครับเติมจากด้านหน้านะครับคือด้านหน้าเนี่ยด้านหน้าจริงๆอ่ะคือด้านหน้าตรงบนไฟหน้าเลยนะครับถือว่าเป็นที่สุดของความแปลกในการเติมน้ำมันนะครับที่ทำให้เด็กปั๊มบ้านเราเนี่ยงงตาแตกกันเลยนะครับสำหรับตอนที่ไปเติมน้ำมันซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตัวผมเองนะครับที่งงมากนะครับคือรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เติมน้ำมันง่ายมากนะคือมันจ่อเข้าไปด้านหน้าง่ายๆเลยแต่ไม่งงอ่ะคือแบบเฮ้ยรถอะไรวะเติมน้ำมันแบบนี้นะครับถึงกับชวนเจ้าของรถคุยยาวเลยนะครับแบบว่าโอ้โหพี่ซื้อที่ไหนเนี่ยมันรุ่นอะไรเนี่ยมันแรงไหมอะไรไงคือชวนเขาคุยไปเลยอ่ะคือมันแปลกจริงๆนะครับในสายตาผมตอนนั้นซึ่งบอกเลยนะครับว่าในปัจจุบันเองเนี่ยถือว่าเป็นรถ limited คันหนึ่งแล้วนะครับเพราะมันหายากมากๆเลยคือแบบหายากจริงๆอ่ะผมแทบไม่เคยเห็นบนท้องถนนเลยนะครับสำหรับใครที่เคยเจอรุ่นนี้หรือว่าใครที่เคยขับขี่รุ่นนี้นะครับหรือมีรุ่นนี้ไว้ครอบครองอยู่ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหากคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับและหากมีข้อมูลที่ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับและสำหรับตัวผมเองต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ